ทำไมอีลอน มัสก์ถึงต้องการยึดดาวอังคาร ปฏิบัติการขยายอาณานิคมของมนุษยชาติ
Dance the Future.
หลายๆคนคงเคยได้ยินเรื่องของ Space X กันมาแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา Space X ได้ทำภารกิจ demo ทู ส่ง สอง นักบินอวกาศไปยังสถานี ไอ เอส เอส ได้สำเร็จ ทำให้เป็นที่ฮือฮากันทั่วโลก แต่นั่นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นค่ะ อย่างที่ออยเคยบอกไปว่า จุดมุ่งหมายหลักของ Space X คือการทำให้มนุษย์ไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนดาวเพียงดวงเดียว หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ demo ทู อีลอน มัสก์ก็ได้บอกกับพนักงานทุกคนว่าจากนี้ไปโปรเจกต์ Starship หรือว่ายานที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งคนไปยังดาวอังคาร จะเป็นโปรเจกต์ที่สำคัญที่สุดของบริษัท ทำไมอีลอน มัสก์ถึงต้องการสร้างอาณานิคมบนดาวอังคาร ทำไมต้องเป็นดาวอังคาร และการส่งคนไปดาวอังคารใกล้ความเป็นจริงแค่ไหนแล้ว Dance the Future อี พี นี้ออยจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นออยขอเกริ่นถึงจุดเริ่มต้นก่อนว่า Space X เกิดขึ้นได้ยังไงหลังจากขาย PayPal ให้กับ eBay มัสก์ก็มาคิดว่าเขาจะทำอะไรต่อ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ย มัสก์ก็มีความสนใจด้านอวกาศมาโดยตลอด แต่เขาคิดว่าในฐานะคนคนหนึ่งเนี่ยเขาก็คงทำอะไรได้ไม่มากกว่านี้ ยังไงซะ คนก็สามารถไปดาวอังคารได้ในที่สุด เขาก็เลยไป search ข้อมูลในเว็บไซต์ของ NASA แต่ก็ไม่พบว่ามีกำหนดการเดินทางไปดาวอังคารเลย ทำให้เขาฉุกคิดว่าแล้วทำไมมันยังไม่เกิดขึ้นล่ะ นี่แหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาก่อตั้งบริษัท Space X แล้วเขาจะส่งคนไปดาวอังคารเพื่ออะไร อีลอน มัสก์เชื่อว่าในอนาคตจะเกิดสงครามโลกครั้งที่ สาม ผู้คนล้มตาย เกิดความเสียหายอย่างมหาศาล ดังนั้นการสร้างอาณานิคมบนดาวอังคารจึงเป็นสิ่งจำเป็น มนุษย์บนดาวอังคารจะอยู่ห่างไกลจากความขัดแย้งบนโลก และช่วยให้โลกหลังสงครามฟื้นฟูได้รวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แล้วทำไมถึงไม่เป็นดวงจันทร์ ทำไมเขาถึงเลือกเป็นดาวอังคาร สำหรับอีลอน มัสก์ก็คงเป็นเพราะดวงจันทร์มันอยู่ไกลไม่พอจากผลกระทบของสงคราม แถมดาวอังคารยังมีทรัพยากรมากกว่าดวงจันทร์ด้วย ดาวอังคารมีธาตุคาร์บอน ไนโตรเจน ไฮโดรเจน และออกซิเจน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตอยู่เยอะมากเมื่อเทียบกับดวงจันทร์ นอกจากนี้ดวงจันทร์ยังไม่สามารถรับแสงแดดเพียงพอที่จะปลูกพืชได้ ชั้นบรรยากาศไม่หนาพอ และมีอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามการสร้างฐานที่มั่นบนดวงจันทร์ก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่ มัสก์มองว่าการสร้างฐานบนดวงจันทร์จะเป็นเหมือนการสร้างจุดพักหรือว่า rest area สำหรับการเดินทางไปดาวอังคาร แล้วอย่างนี้เราใกล้เคียงกับการส่งคนไปดาวอังคารแค่ไหนแล้ว อีลอน มัสก์เป็นคนจุดประกายที่ทำให้เกิดการยกเครื่องการออกแบบจรวดและยานอวกาศครั้งใหญ่ บททดสอบก่อนที่จะส่งคนไปดาวอังคารก็คือการส่งคนกลับมาเหยียบดวงจันทร์อีกครั้งด้วยยานอวกาศที่ออกแบบใหม่ บนดวงจันทร์นักวิทยาศาสตร์จะสามารถทดลองและเตรียมความพร้อมอุปกรณ์และเทคโนโลยีใหม่ๆ รวมถึงการปลูกสร้างบนดาวเคราะห์นอกโลก และระบบยังชีพในสภาพแวดล้อมที่แปลกไปจากเดิม ซึ่งอุปกรณ์และเทคโนโลยีบางตัวที่ใช้บนดวงจันทร์เนี่ยก็จะถูกนำไปใช้บนดาวอังคารในอนาคต โดย NASA ได้จ้าง สาม บริษัทเอกชน ออกแบบยานเพื่อส่งนักบินอวกาศกลับไปเหยียบดวงจันทร์อีกครั้ง ก็คือ Space X ของ Elon Musk Blue Origin ของ Jeff Bezos และ Dynetics ซึ่งถ้าเป็นไปตามกำหนดการเราจะได้เห็นมนุษย์กลับไปเหยียบดวงจันทร์อีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ค่ะ แต่การส่งมนุษย์ไปดาวอังคารนั้นไม่ง่ายค่ะ รู้หรือเปล่าว่าตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันโลกได้ส่งยานอวกาศไปดาวอังคารทั้งหมด ห้าสิบห้า ครั้ง แต่มีเพียงแค่ ยี่สิบแปด ครั้งหรือว่าแค่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ประสบความสำเร็จ การเดินทางไปดาวอังคารนั้นทั้งยากและแพงกว่าดวงจันทร์มากๆ ระยะทางจากโลกไปดวงจันทร์คือ สามแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย กิโลเมตร จะต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม วัน ส่วนจากโลกไปดาวอังคาร เจ็ดสิบแปดจุดหกสอง ล้านกิโลเมตร จะต้องใช้เวลาเดินทางมากถึง เก้า เดือนเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นเราจะต้องยิงจรวดในเวลาที่เหมาะสม ซึ่งก็คือเวลาที่ระยะทางระหว่างโลกกับดาวอังคารอยู่ใกล้กันที่สุด และถ้าพลาดเราจะต้องรอถึง เจ็ดร้อยแปดสิบ วันกว่าที่โอกาสใหม่จะมาค่ะระยะทางทำให้การติดต่อสื่อสารระหว่างนักบินอวกาศกับศูนย์ควบคุมเป็นไปอย่างยากลำบากมาก การรับคำสั่งจากโลกไปดาวอังคารมีการ delay เฉลี่ยประมาณ สิบสอง นาทีครึ่งเลย ดังนั้นระบบอัตโนมัติของยานจึงเป็นสิ่งจำเป็นมากๆ เพราะในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน ศูนย์ควบคุมจะไม่สามารถช่วยเหลือนักบินได้ รวมถึงระบบนำร่องด้วยที่ต้องมีความแม่นยำมากๆ เพราะถ้าเกิดคำนวณพลาดเนี่ยก็อาจจะหลุดจากเส้นทางวงโคจรได้เลยค่ะ แต่ส่วนที่ยากที่สุดของการไปดาวอังคารก็คือการลงจอดบนดาวอังคารนี่แหละค่ะ การลงจอดที่ดวงจันทร์นั้นง่ายกว่าดาวอังคารมาก เพราะว่าดวงจันทร์มีชั้นบรรยากาศที่เบาบาง แต่ดาวอังคารนั้นมีชั้นบรรยากาศที่หนา ทำให้ยานอวกาศต้องคำนวณองศาในการเข้าสู่วงโคจรอย่างแม่นยำเพื่อป้องกันการเผาไหม้ พอผ่านชั้นบรรยากาศภายนอกของดาวเข้ามาแล้ว ยานอวกาศยังต้องหาวิธีชะลอเพื่อลดความเร็วในการลงจอดบนดาวด้วย เพราะความพิเศษของชั้นบรรยากาศบนดาวอังคารทำให้ร่มชูชีพใช้งานไม่ค่อยได้ผลทำให้ยานอวกาศต้องใช้ไอพ่นในการชะลอก่อนถึงพื้นดิน ซึ่งเป็นอะไรที่ซับซ้อนและยากมากเลยค่ะ ถึงแม้ว่าการส่งคนไปดาวอังคารจะยากลำบากและดูห่างไกลความเป็นจริง แต่อย่างน้อยเราก็พอจะเห็นภาพว่ามันจะออกมาเป็นยังไง และความคืบหน้ามันไปถึงไหนแล้วผ่านการติดตาม SpaceX Mars Program ที่กำลังพัฒนายาน Starship ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเดินทางไปได้ไกลถึงดาวอังคาร หรือแม้แต่ดาวที่ไกลกว่านั้น อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ภารกิจยาน Starship ได้กลายมาเป็น priority หลักของบริษัท Space X แล้ว และคนอย่าง Elon Musk พูดจริงทำจริง อีกไม่นานเกินรอไม่แน่นะคะ เราอาจจะทันได้เห็นมนุษย์ย้ายถิ่นฐานไปอยู่บนดาวอังคารก็เป็นได้ค่ะ
That's the future.
สำหรับ อี พี หน้ายังคงอยู่กับ Elon Musk นะคะ มาดูกันว่าทำไมรถยนต์ใช้ไฟฟ้าจะเข้ามาแทน แล้วอีกนานแค่ไหนที่เราจะได้เปลี่ยนจากรถยนต์ใช้น้ำมันเป็นรถยนต์ใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาวิเคราะห์ไปด้วยกันค่ะ เพราะอนาคตใกล้กว่าที่เราคิด อย่าลืมติดตามซีรีส์ Dance The Future อัปเดตเรื่องราวเทคโนโลยีก่อนใคร กด See First กดสั่นกระดิ่งและดาว World Lady of Digital Age ไว้ แล้วอย่าลืมจอยกลุ่ม Think Future ที่ตอนนี้กำลังเติบโตเป็น community ที่คุยกันเรื่องของอนาคต แล้วก็อย่าลืมติดตาม episode ถัดไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ